สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่บ้านคุณพ่อสุด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวสิพากลับไปสอบถามแนวทางเด็ดๆนะครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผู้เฒ่ากำลังเฮ็ดอีหยังอยู่น้อนี่
โอ้ยนั่งเล่นซื่อๆแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว
เออกินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งเล่นเนาะคุณแม่เนาะ อืมครับมาเยี่ยมยามผู้เฒ่าเด้อพี่น้องมาเล่นนำผู้เฒ่าไปจั่งซั้นนะ โอ้ย คุณพ่อเป็นจั่งใด
ไปป่า ดัง
<laughs> เอ
อืม
อยามเข้ามันก็เข้าเนาะอันนี้อิหยังเนี่ยอันขาวๆนี่นะอิหยังนี่
ฝ่าย
ฝ้ายอ๋อต้นฝ้ายอืม
อืม อืม
สิเอาไปสิเอาไปเฮ็ดอิหยังล่ะฝ้ายนี่
ฝ่ายฝ่าย ว่าก็เอาไป เอาไปมาให้ก็ เป็นนั่นนั่นล่ะ ไปย่ำเป็น
อืม
เจริญพระพุทธมนต์ย่ำตักบาตรเฮียนเฮียน
อ๋อยาม
ย่ำนั่นย่ำนี่มันก็มี
บ่บ่สมัยโบราณนี่เขาเอาไว้เฮ็ดอิหยังต้นฝ้ายนี่ที่เอามาเฮ็ดกันนี่
แนวใส่ของมันอยู่น่ะ
เว้าให้ฟังแหน่
เว้ยก็บ่เอามาเฮ็ดหยังล่ะเอามาปลูกก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
อืม
อยู่มาตำผาตำแพนุ่งกันตัว
โอ้ยบ่เห็นหง ตั้งแต่กี้ก็เอามาเข็นเฮ็ดผ้าเฮ็ดผ้าเฮ็ด
อ๋อ
ผ้าห่มตำเฮ็ดกินเฮ็ดซุแนวล่ะโอ๊ยโอ๊ย
สมัยเก่า
อ๋อสมัยเก่านี่เอามาเฮ็ดอั่นผ้าเฮ็
บ่เห็นหง
ผ้านุ่ง
ดแพร
อืม
ผ้าเข้ามาผ้าเสื้อผ้าแต่กี้มีแต่นุ่งผ้าไปนั่นละ
อ๋อมีแต่นุ่งผ้าฝ้ายเป็นพวกผ้าถุงผ้าขาวม้าผ้า อันนี้เรานี่
อ่าปูนอยู่นี่ละ
อ๋อ
ย่างไปถามพระเจ้าบาทครับ
นะครับเอาฝ้ายมาเฮ็ดเป็นเสื้อผ้าสมัยก่อนก็เลยเอา
แต่มื้อนี้ก็มีแต่ฝ่ายเบิดนั่นละยุ่งอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋อมีแต่ผ้าฝ้าย สมัยนี้ก็เลยเอาไว้ท่ามันหายาก
เออเออเออ เกิดมากับเป็นฝ่ายนี่ละสมัยกูไม่ได้มานั่งบ่เฮ็ด
อืม หายากก็เลยเอาไว้ท่าใช้นำไอ้วัดนำวาไปเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ว้าย แต่สิบบ้านก็บ่มีบ้านหนึงเด้อ
โอ้หายากแม่นบ่คุณแม่ อืมนี่นะครับผ้าฝ้ายนะครับเดี๋ยวนี้หายากเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมาตามแนวทางของคุณพ่อสุด ต่อ
มันหมดเขา
นะครับ มันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเนาะแล้วให้คุณพ่อสุดเขียนให้แน่ มันออกเรียงก็ห้าสี่สี่บ่แล้วก็แปดเก้าได้เนาะว่างั้นเนาะ <coughs> งวดนี้มันสิเป็นจั่งใด นี่ล่ะเขียนใส่นี่ล่ะ
อืม มันก็เฮ็ด
อืมก็เป็นนำสูตรอยู่เด้เนาะ ห้าสี่สี่แล้วก็แปดเก้านะครับอืม อันนี้จะเป็นสูตรงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อืมผู้เฒ่าเนาะ อืม
นี่บ่ เอาบ่งวด
อันนี้เอียงนี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เนี่ยเนาะ
อืม
สี่เจ็ดศูนย์ อันนี้เอียงนี่ สองเก้าห้า
อ๋อ
สองเอียงนี่
สองเก้าหก
สองเก้าหก ห้าแปดหนึ่ง นะครับ สี่เจ็ดศูนย์นะครับเดี๋ยวจะเขียนใหม่นะครับ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ สอง เก้าหก ห้า แปด หนึ่งนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น
บ่เข้า
ตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อสุดนะครับล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
เท่ากับจับเบิ้งเอานะครับคิดพิจารณาเบิ้งนะครับ
มัน เขาถือเกียบ
ถือกอยู่ครับผู้ถือกระถือก นะครับ โอ้นะครับ
จับใส่กันเอา
จับใส่กันเอาเนาะคุณพ่อเนาะ นี่นะครับ สูตรนะครับ
ได้เจ้าของผู้เฮ็ดไปบ่ถือเที่ย
สูตรล้านเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้องของคุณพ่อสุดนะครับ ก็สิถือกแน่บ่ถือกแน่เนาะคุณพ่อเนาะเฮาจับผิดคู่มันก็บ่ถือกแม่นบ่
อืม
คันเฮาอั่นจับถูกคู่นี่ก็ได้โลดเพิ่นว่าได้โชคได้ลาภโลดนะครับ ขอแต่ว่าจับให้ถูกคู่นะครับ จับให้ถูกชุดนะครับมันก็ เลขบ่หลายนะครับ เลขบ่หลายเลขมีเพียง สามชุดนะครับ เลขมีเพียงสามชุดนะครับสี่เจ็ดศูนย์นะครับเก้า สองเก้าหกนะครับห้าแปดหนึ่ง
เขาเขาบ่ด่าแม่ติ
บ่ครับบ่ได้ดอกนะครับเนาะนี่ผู้เฒ่าให้โชคนะครับ
ฮะ
ผู้เฒ่าให้โชคนะครับเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ มันก็เข้าแน่หลุดแน่นะครับ เป็นเรื่องธรรมดาใช้วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มักก็ค่อยตามบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากคนละหนึ่งแชร์นะครับให้กับทางช่องเปิดการมองเห็นนะครับให้คนได้เห็นหลายๆนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ